กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
พบพ่อกับดาวเรืองบ่าวไก่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็ ขึ้นแต่ตลาดก็ค่ำเลยพี่น้อง เอาอันสมีกับน้องแบงไปฝากไว้อยู่เพื่อนนะสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะสาวเพิ่นกาโทรน้ำอยู่ เพิ่งไปได้สิมาหับลูกว่ะ กูนี่ประประสาทสิแตกแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อยู่ตลาดบ่ได้พี่น้องแล่นวนไปวนมาสออยู่พี่น้องขายเครื่องบ่ได้
พบ แม่นพอลูกค้าก็หลายแน่มื้อนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม อืม
ลูกค้าก็ยุ่มๆอยู่ละการซุมเพิ่นเที่ยวแต่มาขอเงินหั่นแหละ
อืม
บัดให้บัดเดียวเพิ่นหมดคือเก่า
อืม
แล้วก็มาวนอยู่ในห้างวนแอบห้องแต่พ่อห้องแต่แม่เนาะ
อืมแล่น
มีมีแต่แนวเป็นดอกพี่น้องเอ้ย
แล่นขอเงินมือหนึ่งมันสิบเศร้ารอบพี่น้อง
ก็เลยมื้ออื่นก็เอาไปฝากอีกเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
ก็เลยวัน ลืมลืมคืดหานะว่าวันศุกร์วันเสาร์อันเขาเจ้าไปเขาโรงเรียนพวกอองโอมนะวันเสาร์วันอาทิตย์นะ
อืม
ข้อยก็ลืมตะกี้ก็เอาไปฝากตลอดอยู่ได้และมีเจ้านี่แล้วเขาบ่ได้ไปฝากเลยรู้สึกว่าช่วงนี้ยากหลายพี่น้องเอ้ย อัน นักเรียนเขาก็เริ่มแบบเขาโรงเรียนเนาะเขาก็เริ่มแบบติ่นกีฬากีฬาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาไปฝากว่ะ ดับปัญหาได้สนิทเลยเนาะ
อืม
คือหวัดไข้แน่พี่น้องเอ้ยมันแบบมันมันบ่หลักไล่แล้วมันก็ แล้วมันก็ แล้วมันก็บ่ยากปานใดแล้วมันก็แบบขายก็พอได้ขายเนาะเฮ้ยเนาะ
มันบ่ บางเถื่อมันก็ <laughs> ดุมาดุอะไรพี่น้องเอ้ยจนแบบบางเถื่อก็จนงุนงิด
พ่อกับแม่ก็จนงุดหงิดก็หายกันเองบัดนี้ บ่ได้หายลูกได้พี่น้องเอ้ย หายกันเอง
หายกันดี
<laughs> หายลูกบ่ได้เด้เนาะ
เด็กน้อยคือเก่าแล้วหายมันบ่ฮู้หยังดอก
แม่นเฮาก็เลยอารมณ์เสียใส่กันเองมันหงุดหงิดนำเด็กน้อยนำพี่น้อง ค้างคายเครื่องแล้วก็มันอ่อนหั้นนะ คิดออกก็เลยเออเอาไปฝากอยู่พุ่นบ่วะคิดออกเออว่าเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนว่ะ ก็ใครแน่พี่น้องเอ้ย กำลังสิไปหาเพิ่นเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวสิไปถามมัน สุเพิ่นหลิดอิหยังแนวใดมื้อนี้ คิดฮอดพ่อกับแม่อยู่บ่มื้อนี้ คือสิบ่คิดฮอดเลยเนาะหลินกับหมู่อัน หลินกับหมู่ม่วนเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปเฮือนน้องสาวพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้วหกโมงหกโมงครึ่งเลย มืดเลยพี่น้อง ตอนค่ำบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ห่านนี่แต่อย่าไปนั่งอีกเลย ข่อยผัดเป็นคนบ่มักไปหลินนะ มักไปหลินแบบกลางขอกลางคืนหยังนี่ข่อยบ่มักไปปานใด รู้สึกว่ามัน มันยากแล้วก็มันเสียเวลา
ค่อยพันมากนะครับ
เฮาก็มีอายุแล้วนะเฮาเพิ่นจะคิดแบบ อยากหาเงินหลายก่อนบ่คิดปานใดเรื่องไปหลอกไปหลินแม่นแล้วเจ้ายังวัยรุ่นเจ้าก็ ไปกะไปกะบ่แบบว่าเทศกาลนี่ยังบ่คือแบบมีงานมีหยังนี่เออ
ไป งานหมูถ่ายนะลายลีคน
คนหลายอีหลีเนาะเนาะ ของวัดบ้านเฮาก็มีแต่ร้านหมูกระทะนี่ต้องเปิด ร้านอื่นก็บ่ปานใดเนาะ ฮอดเลยพี่น้องเอ้ย ได้น้ำพี่น้อง ป้า โตโตโต เอ้าคืออัดไว้แหละนะ เออ
สบายดีปะลุง้
โอ เป็นอะไรเมื่อนี้ ม่วนอยู่บ่ เอาแล้วเครื่องของสุมเจ้านะ
เฮาบ่ได้มีเครื่องของ
เอาไปรถเอาเอารถมาน้ำบ่เช้านี่ เอาเอาไว้นี่แล้วมืออื่นกันยังสิมาอีกอยู่
โซ่รถ
โซลูดเห็นมือแถวเต้นแป้งให้
หนูเอาโอมสิเฮ็ดเทมือนะเฮาเฮาเฮาหามานะ โซ่เอาเอาโอมให้เขาเฮาหมุนมาเธอ
อืมไปเช้าเมื่อสักปะ ไปเบื่อไป กินข้าวแล้วช่วยแม่เมืองว่าสิอันทอดไข่ป้อน
คือบอกหาหำ มันลงเลย
ปุ้ยพี่น้องน้องสาวออกรถใหม่พี่น้องเอ้ย เบาไก่สิอยากได้แล้วบาทนี่ งามเด้พี่น้องเอ้ย
อยากต้องเสียไม่ไปเสียแม่
สมีมายืนแน่ป้าสมอออกรถใหม่ป่ะนี่ ป้า
ไฟไฟไฟแตกเลย
ฮะ
ตาแตกเลย
ฮะ
เราไปทนหรอกเลย
บ่ บ่อยากได้บ่เฮ้ย
ยัง ได้รถเนี้ย
น้องสาวออกรถใหม่ รีโวปียังเฮ้ยนี่
น่าจะแนมเลย
รีโวปียังเฮ้ย
ปีเศร้าเลย
ป้า รถไทยวะคือสวยแท้อ่ะมันไปสิบักอันนี้
อีแล้วไปเซเว่น
โอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนน่ะจะไปเมื่อเงินหลายนะ
เขาไปอยู่
เออไปหาอาบน้ำอาบในบัดเมื่อนุ่งสุดช่วยๆก่อนกว่า <laughs> เบิ่งคืออีเฒ่านี่ก็ยังอยากไป ไป
เด้อ
เออเออเออเครื่องก็ซักแล้วแล้ว ป้าสามีอยากได้บ่นี่นะ เด้เฮ้ยอยากได้บ่เจ้าเฮ้ย
ฮะ
อยากได้บ่รีโวปีสองพันสามนี่
ได้โอ้ยปัญญาแล้ว
อ๋อน้องสาวออกรถใหม่พี่น้องเอ้ยเจ้าเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงหยังน้อมื้อนี้
เลี้ยงหมูกระทะ
สิเล่าว่าสิเลี้ยงหมูกระทะบ่ลูก โอ้กูละถ่ามึง กูละถ่ามึง ป้าออกรถใหม่งามอีหลี
ออกไปซื้อแก๊สตรงข้าวนึ่งข้าวมาแพ็ค
เออ
กูซิ
ไปไปไปเมื่อเขาก็สิเมื่อแล้วไป
แล้วก็บอกว่าไปกินปิ่งเป็ดนะ
ไปไป โว้ เขาว่าไม่แหละซื้อน้ำกินเลยเด้
บอกให้อยากไปเซเว่น
เออเออ
รถเอาเมื่อบ่
ไปไปไปเมื่อเมื่อ
จอดจอดพี่เอามาพี่
นี่จะเป็นบักอ้วนเลยเนาะ เอาขึ้นลูกเอาขึ้น
แล้วแม่เมื่อนี้นะ คนขี่รถแห้ง แต่กาค้างค้างน้ำก้อนนะลูก
บ่ ไปขึ้นขึ้น
น้ำก้อนเฮียเต็มทาง
เอาขึ้นขึ้นอย่าว่าอะไรอย่าว่าอะไร
เฮ้ย
เป็นอะไรมือนี้
เออ
โอ้ยตายลูกข่อย
เออ
กินหอดแม่อยู่บ่ กินหอดกันอยู่
กินเนาะ
กินหอดไผ
พ่อและให้มาอยู่อีก
มืออื่นก็ให้มาอยู่อีกมือ
โมแมนโมแมนพ่อบริหารมาอยู่ แม่ โอ้ แม่แล้ว
อย่าห้องดังไรปลาลุงสิให้ กินข้าวแล้วใช้สมอสิทอดไข่ป้อนเหรอวะ
ก็แม่นะ
แต่บ่แหละ
ทอดสี่ฟอง
กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย
อ่าหัว
กำละเมื่อยอยู่มือนี่ เมื่อยอยู่บ่ได้ตีกันบ่
เมื่อ ตีจ้า
ตีกันอยู่กับโอมกับอองนะลูกผิดกันอยู่บ่
ไม่
ผิดกันอยู่ลูกเมื่ออาบน้ำน้ำเด้อ
ตี ผมกับแป้งกับอองน้ำหมักแต่พีดกัน
โอ้เป็นอะไรล่ะไผผิดไผไห้บ่ พี่นามาโน่นเลยบ่เห็นยับไปพุ่น
บอ
บ่ป้าเจ้าคือมุมแท้นี่นะ ห้ามน้ำอาบในเด้อ
อาบในแล้วก็ไปเซเว่น
บัด
เออเออ
ปลาแล้วก็ปัง ปลาแล้วก็ปัง เจ้าในห้องนุ่งสุดใหม่เลยไป
อืม
ว่า พ่อพ่อแล้ว
โอ้ยจะอีหยังเห็ดเป็นตะยาน อากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
พ่อ มาสิไทย เบิ่งเด้อเด้อสิ
อืม เบิ้งอย่าดื้อนะลูกนะ
ไม่มีฮัส
สามี สามีคือบ่มอดในลูกไฟหนาเลยอีหล่ะ ไอ้วันห้องห้องห้องเพลงให้ป้าลุงฟังเนาะ
ฮะ
ว่ามันจะฟัง
อืมเอาบอกไหม
เริ่มมาบอกมันเอาเขากันแน่
เอาเรื่องของซ่าหน่อยพี่น้องเอ้ย ให้ให้เขาเอื้อมเพื่อเอาเครื่องเขาให้ฮะ เร็วๆป้าเก่งฮะ
เมื่อกี้เขาบอกกี่ตัว แม่เห็นเลยเดี๋ยวแล้วเห็น
เดี๋ยวเฮียบอกคิดตัวเลิกเด้อ
เขาบอกว่า แน่เห็นเลยเดี๋ยวเขาบอกกี่ตัวแล้วเขาบอก เห็นอีหลี
อืมโอ้ให้เรื่อยๆสิ
ตีออกบ่แขวทองเหลมนะ เอาไปคอนตีออกบ่
แต่คือบุตรี
<laughs> ชอบพูดที
ตีแขวเจ้าแล้ว
นี่เดี๋ยวเจ้า
ชอบพูดทีสมมติ
เขามีเขียวหน่อยแต่ไม่เขียวหน่อย
ขอออกดิ ขอออกสี่เหลี่ยมนะ
ฮะเอาออก ยังแต่ยังเอาออกแต่ยังบอกอันนั้นเบิร์ดอีก
แล้วหลุมอ่ะ
แขวจากขาว
แขวแบ่งด้วยสะ
ดำ
มาลูกคนละ เจ้าคือปตีออกแขวจะมันลาย เอามามาลูก อืม
สบาย ดี พ่อแม่อุ้มฉันสอง
อืม
หอดว่าหมื่นหนึ่ง
ลูกชายข่อยตั้งใจนอนเนาะ
ใช่เบา
หาอย่างเอือ
เบา
หากระเป๋าสิเฮ็ดหยัง
ปลาหมู
อ
ไม่เห็น
ืม
เฮ้ย
นี่
รอกระเป๋าน่ะ
อืม
นี่นะ
แกะมาแล้ว
ไปที่พาแล้วคิดก่อน ต้นจ๋า
แค่นี้ก็จบได้เพียงแค่นี้
สบายดีป่ะลุง
อะไรคลิปให้ไหมนะ
แล้วก็
สบายดีป่ะลุง
อะไร ยังเงินยังนี่
เงินสองพันสี่แล้ว ตั้งใจขายเครื่องมันก็หยอดได้หลายบ่ตั้งใจมันก็หยอดบ่ได้ ยังคือกัน
เบิ่งแล้ว
อ๋อสิอ่ะ
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
โอ้ยอันนี้คอยเห็น บ้ามันบ่ได้เคยบุ่ม
แนวหยอดหมูบ่อไก่พี่น้องเอ้ย
แม่อันนี้คอยเห็นบุ่มเอง
เดี๋ยวถามมารุ่นน้ำกันมื้อหน้าว่าสิได้เท่าใด
แม่ได้ดิ มันบุ่ม
กราบสบายดี
อันนี้มันบุ่มสบายดีป่ะลุงฝากกดติดตาม
สบายดีป่ะลุง
ฝากกดติดตามให้แม่เนื้อก็พอไก่เด้อป่ะลุง
อืมลูกชายข่อย กราบสบายดี
ฝากกดติดตามให้แม่เนื้อก็พอไก่เด้อป่ะลุง
นั่ นย่องไปในแห่งว่าววันเนี่ย